สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Heaventise Advisory Welcome to Heaventise Advisory. สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Heaventise Cast ทุกวันพฤหัสแบบนี้เราจะมาพบกันเป็นประจำกับผมโอ๊คสกันรนชวรัตน์รายการของเราเป็นรายการที่มุ่งเน้นการให้ความรู้ด้านการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชิงลึก เชิงตื้น ตั้งแต่เรื่องของการบริหารไปยันเรื่องของการปฏิบัติการ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจที่น่าสนใจ เราจะหาไว้ให้ทุกท่านแล้วที่นี่ รายการของเรารับฟังได้ง่ายๆ มีทั้งใน Facebook YouTube YouTube Music Spotify Podcast และ Apple Podcast เพียงคลิกที่ลิงก์ที่อยู่ในคำบรรยาย เลือกแพลตฟอร์มที่ทุกคนชื่นชอบ กด sub หรือ Follow เรา ง่ายๆเพียงเท่านี้ ทุกคนก็จะไม่พลาดเรื่องราวและสาระดีๆ ในการทำธุรกิจไปกับเรา ในไตรมาสแรกแบบนี้ เชื่อเหลือเกินว่าผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านก็คงมีความกระตือรือร้นที่อยากจะทำธุรกิจของตนให้ได้มีความก้าวหน้า เพื่อให้ได้มีการเติบโตที่เป็นไปตามความคาดหวังที่ตั้งใจเอาไว้ ผมเองก็เช่นกัน ก็อยากจะทำสิ่งที่ว่านั้น กระนั้นเชื่อหรือไม่ว่าในโลกที่ซับซ้อนของการจัดการธุรกิจ องค์กรต่างๆ ล้วนจะต้องเดินไปตามเส้นทางที่รอบคอบ เพื่อให้แน่ใจว่าจะประสบความสำเร็จมีความยั่งยืนมั่นคง ด้วยประการฉะนี้ ผมเลยมีความภูมิใจที่จะเขียนบทความนี้ขึ้นมา เพื่อเจาะลึกถึงแนวคิดหนึ่ง แนวคิดนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นแนวทางที่ธุรกิจใด ๆ ควรจะเดิน เรียกว่าเป็นทางช้างผ่าน เป็นทางช้างเดินสำหรับโลกธุรกิจก็ได้ โดยทางเดินนี้มีชื่อเรียกว่า business cycle หรือวัฏจักรธุรกิจ มันคือหลักการว่าด้วยการพินิจพิเคราะห์แต่ละขั้นของธุรกิจที่แบ่งเป็นขั้นๆ ที่สุดท้ายมันจะวนมาบรรจบกันที่เดิม วัฏจักรธุรกิจเริ่มตั้งแต่เรื่องของวัตถุดิบไปจนถึงการลงทุน มันเป็นกระบวนการที่ลึกซึ้งที่มีเป้าหมาย เพื่อจัดการกับองค์ประกอบสำคัญที่เอื้อต่อการเติบโตอย่างยั่งยืน Business Cycle คืออะไร วันนี้ Heaventise Cast ขอเป็นตัวแทนที่จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังกันในตอน Business Cycle วงล้อธุรกิจฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง ขอเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่า จุดเริ่มต้นของ Business Cycle นั้น มันก็เหมือนกับเข็มของนาฬิกา เมื่อถึงเวลามันก็จะมีการผลักดันรูปแบบของกิจกรรมในองค์กรให้เคลื่อนไปตามรูปแบบของวงจรมาตรฐาน วงจรธุรกิจทำหน้าที่เป็นกรอบเชิงกลยุทธ์ที่แนะนำองค์กรผ่านขั้นตอนของการเริ่มต้น การเติบโตเข้าสู่ระยะการเก็บเกี่ยวในตอนท้าย โดยการเดินทางของเราเราขอเริ่มด้วยการไปที่การจัดการวัตถุดิบชั้นยอดก่อน วัตถุดิบหมายถึงอะไร โดยทั่วๆไปวัตถุดิบจะหมายถึงวัตถุ บุคคล และชุดความรู้ตั้งต้นที่จะถูกนำมาใช้เพื่อแปรรูป เพื่อประกอบเป็นสินค้าหรือบริการตามรูปแบบของธุรกิจใดๆ โดยซึ่งวัตถุดิบชั้นยอดนี้เองที่จะเป็นการวางรากฐานสำคัญ เป็นหัวใจสำหรับการผลิตผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ยอดเยี่ยม มีความสามารถในการแข่งขันกันในตลาดเสรี ขอเน้นย้ำอีกครั้งครับว่าสิ่งสำคัญของการผลิตและบริการที่ยอดเยี่ยม อยู่ที่การสั่งสมความรู้ในการประกอบสร้างอย่างพิถีพิถัน ซึ่งวิธีการประกอบสร้างนี้ส่วนใหญ่จะถูกจัดการให้อยู่ในรูปแบบที่เรียกว่า Standard Operation Procedure หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า เอส โอ พี ซึ่งจะเป็นตัวบอกวิธีการกำหนดรูปแบบการเปลี่ยนวัตถุดิบให้ได้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการแปรรูปประกอบแล้ว เมื่อเรามีสินค้าที่พร้อมจำหน่าย เข็มของนาฬิกาก็จะชี้ไปในส่วนถัดไปของวงจร business cycle ซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นการเน้นความเป็นเลิศด้านการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ บอกอย่างนี้ครับว่าไม่มีใครอยากกินอาหารจากคนแปลกหน้า คำนี้ไม่เกินเลยเกินจริง องค์กรที่ให้ความสำคัญกับการเริ่มต้นวัตถุดิบที่เหนือกว่า ด้วยการให้ประโยชน์จากความรู้ที่สั่งสมมาผ่าน เอส โอ พี สิ่งนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์จะมีคุณภาพสูง แต่กระนั้นสินค้าไม่มีเสียง สินค้าไม่มีขา ดังนั้นมันย่อมไม่สามารถทำให้เกิดความรู้สึกไว้วางใจและเชื่อถือได้จากตลาดได้ด้วยตัวของมันเอง ดังนั้นแทนที่จะนำสินค้าไปขายในทันที การเน้นการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความไว้ใจในตลาดเป้าหมาย เป็นสิ่งที่จะต้องทำก่อนการจัดจำหน่ายสินค้า การประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพจะกลายเป็นการสื่อสารองค์กรที่ดี เข้าถึงกลุ่มผู้มีโอกาสเป็นลูกค้า สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจและความเป็นกันเอง ปูทางไปสู่การขายที่ประสบความสำเร็จ และแน่นอนเมื่อไม่ใช่การกินอาหารจากคนแปลกหน้า เมื่อไม่ใช่คนแปลกหน้ากัน มันก็เป็นการรับประกันอย่างเป็นในว่าการเปลี่ยนผ่านจากสินค้าที่อยู่ในคลังจะสามารถถูกผลักดันให้สู่ถึงมือผู้ที่เขาไว้ใจเราได้อย่างง่ายๆ ได้อย่างราบรื่น ไม่ยากเย็นจนเกินไป และเมื่อผู้คนพร้อมที่จะซื้อแล้ว องค์กรที่ดีย่อมให้บริการด้วยโซลูชันการจัดจำหน่ายที่สร้างสรรค์ มีความสะดวกสบาย ไม่เป็นภาระต่อผู้ซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ระบบการขายแบบอัจฉริยะ หรือการรับประกันหลังการขายการให้ความสะดวกสบายกับลูกค้าด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งมอบผลิตภัณฑ์และบริการ จึงเป็นหัวใจสำคัญต่อมาถัดมาจากการสร้างความเชื่อมั่น ควรเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีระบบการซื้อขายแบบอัจฉริยะ เพิ่มมูลค่าให้กับข้อเสนอ ปลูกฝังความมั่นใจให้กับลูกค้า ระบบการขายที่แข็งแกร่งแบบนี้นี่เอง ที่จะช่วยเสริมสร้างความไว้ใจของลูกค้าทำให้ประสบการณ์การปิดการขายได้เป็นไปอย่างราบรื่นไร้รอยต่อ และได้มาซึ่งประสบการณ์อันดี ได้มาซึ่งภาพลักษณ์เชิงบวกที่มีต่อองค์กรของเรา และเมื่อเราได้มาซึ่ง revenue หรือรายได้รวม มันก็มาถึงส่วนสุดท้ายของวงจร business cycle นั่นก็คือการลงทุนเชิงกลยุทธ์ และการจัดการความรู้ เมื่อเราขายสินค้าและบริการได้ เราก็ย่อมจะได้มาซึ่งทุน ซึ่งทุนนี้เองที่ได้จากการขายนี้ เราจะเอาไปทำอะไร แน่นอนก็ต้องไปหักต้นทุนเพื่อให้เกิดเป็นกำไรสุทธิ ซึ่งรายได้ส่วนนี้องค์กรก็จะนำเข้าสู่กระบวนการลงทุนอีกครั้ง เพื่อจัดซื้อจัดสรรวัตถุดิบ ซึ่งจะเป็นการเริ่มต้นวงจรธุรกิจในรอบต่อไป กระนั้นขอเน้นย้ำว่าแม้ทรัพย์สินทางกายภาพที่มีความจำเป็น แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือความรู้ การจัดการกับความรู้ที่ได้มาอย่างแข็งขัน และมีกลยุทธ์จะก่อให้เกิดรากฐานของการสร้างมูลค่าและความมั่นคงที่ยั่งยืน การจัดการความรู้นี้ขยายไปไกลกว่ากรอบของการทำงานภายใน แต่มันยังข้ามไปถึงการสรรหาความร่วมมือที่ภายนอก ความเป็น community ที่เป็นการส่งเสริมนวัตกรรม และการส่งเสริมความสามารถในการปรับตัวในตลาดธุรกิจที่มีความเปลี่ยนแปลงผันผวนตลอดเวลา มาถึงจุดนี้เราจะเห็นได้ว่าวงจรธุรกิจประกอบไปด้วย สี่ ส่วนเวียนวนกันไป เริ่มตั้งแต่การจัดการวัตถุดิบ การจัดการสร้างความเชื่อมั่น การจัดการการขายและการกระจายสินค้า และการจัดการการลงทุน กระนั้นธุรกิจที่ดีคืออะไร ธุรกิจที่ดีย่อมหมายถึงการกระทำที่ดีกว่าและเร็วกว่า เรามาดูกันว่าเราจะเร่งวงจรธุรกิจนี้ได้อย่างไร ขอเสริมอย่างนี้ครับว่า business cycle ที่ดีจะต้องทำรอบที่เร็วได้ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป ด้วยการมีความเชื่อที่ว่าวงล้อธุรกิจที่หมุนเวียนที่ดีจะควรต้องปั่นตัวเองได้อย่างอัตโนมัติผ่านการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ คำว่าอัตโนมัติสำคัญมาก ดังนั้น business cycle ที่ดีจะต้องเป็นอะไรที่มีความเป็น business automation ที่ล้ำสมัย การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ในรูปแบบดังกล่าว ในที่สุดวงจรธุรกิจจะสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ปูทางสู่ธุรกิจที่มั่นคง สร้างรายได้ที่ยั่งยืน และมีอนาคตที่สดใส ความเร่งของวงจรธุรกิจนี้ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมของการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ความคล่องตัวในการตัดสินใจ และการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาด โดยสรุปความสำเร็จขึ้นอยู่กับความเข้าใจที่ลึกซึ้งในสิ่งที่เรียกว่าวงจรธุรกิจหรือ business cycle ตั้งแต่การจัดการวัตถุดิบไปจนถึงการลงทุน แต่ละขั้นแต่ละตอนต้องมีการวางแผนที่พิถีพิถัน การดำเนินการเชิงกลยุทธ์อย่างชาญฉลาดรอบคอบ ด้วยการจัดการลำดับความสำคัญของความรู้ การรักษาความไว้ใจของลูกค้า การจัดจำหน่ายที่ง่ายดาย และการลงทุนที่ชาญฉลาด องค์กรจะสามารถมีธุรกิจที่ยั่งยืนได้ สุดท้ายเมื่อวัฏจักรธุรกิจได้รับแรงผลักดันในแบบที่ถูกต้อง องค์กรก็จะสามารถที่จะสร้างอนาคตที่มั่นคง มีความเจริญรุ่งเรือง โชติช่วงชัชวาลได้ในที่สุด สำหรับวันนี้รายการ Heaventise Cast ผมโอ๊คสกันรนชวรัตน์ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับท่านใดที่ต้องการให้เราเล่าเรื่องหรือต้องการจะสื่อสารอะไร สามารถส่งข้อความมาได้ตามช่องทางต่างๆที่สะดวกได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอยากฝากประชาสัมพันธ์ว่า เพราะทุกกำลังใจของท่านคือพลังในการเคลื่อนไปของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ